สักนิดหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูรายหลักทรัพย์นะคะ ที่ถือว่ามีความเคลื่อนไหวน่าสนใจ แล้วก็มีทั้งหุ้นปันผลเด่นและหุ้นเด่นในกลุ่มของสื่อสารนะคะ ในส่วนของโทรทัศน์ด้วยค่ะ นั่นก็คือ MCOT หรือว่าอสมทนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้ค่ะ งบโฆษณาในปีที่ผ่านมาพฤศจิกายนนั้นก็ถือว่าปรับตัวลดลงไปนะคะ 46% ค่ะจากปีก่อนเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมนะคะ แต่ปีนี้ค่ะจะเริ่มมีปัจจัยที่ดีมากยิ่งขึ้น ในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่นะคะของผู้บริหารและก็จะเดินหน้าผลักดันการดำเนินงานค่ะ ปี 55 คาดการณ์ว่างบโฆษณานั้นจะเติบโตได้ 5% นะคะ การบริโภคฟื้นตัวแล้วก็ยังมีฟุตบอลยูโรที่จะเข้ามาหนุนเม็ดเงินโฆษณาด้วยค่ะ ประเมินแล้วยังมีโอกาสเติบโตนะคะ เกียรตินาคินค่ะมองที่ 35 บาท 21 สตางค์ค่ะ ฟิลิปให้ไว้ที่ 28 บาท และทิสโก้นะคะประเมินที่ 25 บาท ราคาล่าสุดบนกระดานนั้นอยู่ที่ 27 บาทค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมา 25 สตางค์ค่ะอีกหลักทรัพย์หนึ่งนะคะถือว่าเป็นหุ้นปันผลเด่นของปีที่ผ่านมา แล้วก็มีฐานะการแข็งการดำเนินงานที่ดีนะคะ KSL หรือว่าน้ำตาลขอนแก่นค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะถือว่ามีกลยุทธ์ในการบุกเบิกตลาด เพราะว่าล่าสุดนั้นมีการทำนะคะสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไปแล้วกว่า 90% ค่ะ ทิศทางภาพรวมของปี 54 และปี 55 นั้นยังคงสดใสนะคะ ถึงแม้ว่าราคาของน้ำตาลนั้นยังคงผันผวน และการกระจายความเสี่ยงค่ะไปสู่ธุรกิจโรงไฟฟ้า เอทานอลและก็ต่างประเทศมากยิ่งขึ้น มองแนวโน้มแล้วโอกาสเติบโตสูงค่ะ ทางด้านของเอเชียพลัสนะคะมองที่ 21 บาท 46 สตางค์ค่ะ DBS ให้ไว้ที่ 17 บาท และทางด้านของกรุงศรีนะคะประเมินที่ 16 บาทค่ะ ราคาล่าสุดนั้นอยู่ที่ 13 บาท 60 สตางค์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมา 30 สตางค์ค่ะ ไปติดตาม